นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระเพื่อนสาธมิก ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะได้นำ พระไตรปิฎกนะเล่มที่ 28 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 16 อังคุตตรนิกายทัศกะเอสาทกะนิบาต นะก็คือเรื่อง กุศลกรรมบถ 10 นั่นเอง ชื่อสูตรว่าจุนทสูตรนะโยม สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณสวนมะม่วงของนายจุนทะกัมมารบุตรใกล้เมืองปาวา ครั้งนั้นแลนายจุนทะ กัมมารบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับนายจุนทะกัมมารบุตรว่าดูก่อนจุนทะท่านชอบใจความสะอาดของใครหนอ นายจุนทะกัมมารบุตรกราบทูล ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ชอบใจ พราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิผู้ถือเต้าน้ำสวมพวงมาลัยสาหร่ายบำเลอไฟลงน้ำเป็นวัดย่อมบัญญัติความสะอาดไว้ข้าพระองค์ชอบใจความสะอาดของพราหมณ์พวกนั้น พระศาสดาตรัสถามว่าดูก่อนจุนทะก็พวกพราหมณ์นั้นชาวปัจฉาภูมิผู้ถือน้ำเต้า สวมพวงมาลัยสาหร่ายบำเรอไฟลงน้ำเป็นวัดย่อมบัญญัติความสะอาดไว้อย่างไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาส พวกพราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิผู้ถือเต้าน้ำสวมพวงมาลัยสาหร่ายบำเรอไฟลงน้ำเป็นวัด ย่อมชักชวนสาวกทั้งหลายอย่างนี้ว่ามาเถิดบุรุษผู้เจริญท่านลุกขึ้นจากที่นอนแต่เช้าตรู่ พึงจับต้องแผ่นดินถ้าไม่จับต้องแผ่นดินพึงจับต้อง โคไมสด ถ้าไม่จับต้องโคไมสดพึงจับต้องหญ้าเขียวสด ถ้าไม่จับต้องหญ้าเขียวสดพึงบำเรอไฟถ้าไม่บำเรอไฟพึงประนมอัญชลีนอบน้อมพระอาทิตย์ ถ้าไม่ประนมอัญชลีนอบน้อมพระอาทิตย์ พึงลงน้ำ3 ครั้ง ทั้งเวลาเย็นเวลาเช้าดังนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกพราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิผู้ถือเต้าน้ำสวมพวงมาลัยสาหร่ายบำเรอไฟลงน้ำเป็นวัดย่อมบัญญัติความสะอาดอย่างนี้แลข้าพระองค์ชอบใจความสะอาดของพราหมณ์พวกนั้น พระศาสดาตรัสถามอีกว่าดูก่อนจุนทะ พวกพราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิผู้ถือเต้าน้ำสวมพวงมาลัยสาหร่าย บำเรอไฟลงน้ำเป็นวัดย่อมบัญญัติความสะอาดโดยประการอื่นส่วนความสะอาดในวินัยของพระอริยะย่อมมีโดยประการอื่น นายจุนทะก็ตรัสถามทูลถามพระศาสดาอีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ความสะอาดในวินัยของพระอริยะย่อมมีอย่างไรเล่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาส ความสะอาดในวินัยของพระอริยะมีอยู่ด้วยประการใด ขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วยประการนั้นเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนจุนทะถ้าเช่นนั้นท่านจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าว นายจุนทะกัมมารบุตรทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนจุนทะ ความไม่สะอาดทางกายมี3อย่างความไม่สะอาดทางวาจามี4อย่าง ความไม่สะอาดทางใจมี3อย่าง ดูก่อนจุนทะก็ความไม่สะอาดทางกายมี3อย่างอย่างไรเล่าดูก่อนจุนทะบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติฆ่าสัตว์หยาบช้ามีมือชุ่มด้วยโลหิตตั้งอยู่ในการฆ่าและการทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิตหนึ่ง เป็นผู้ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้คือเอาวัตถุ อันเป็นอุปกรณ์แก่ทรัพย์เครื่องปลื้มใจแห่งผู้อื่นของบุคคลอื่น ซึ่งอยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่าที่เจ้าของมิได้ให้ด้วยจิตเป็นขโมยหนึ่ง ผู้ประพฤติผิดในกามคือเป็นผู้ถึงความประพฤติล่วงในสตรีที่มารดารักษาบิดารักษาพี่ชายน้องชายรักษาพี่สาวน้องสาวรักษา ญาติรักษาธรรมรักษาสตรีมีสามี ผู้มีอาชญาโดยรอบในที่สุดแม้สตรีผู้ที่บุรุษคล้องแล้วด้วยพวงมาลัยหนึ่ง ดูก่อนจุนทะความไม่สะอาดทางกายมี3อย่างอย่างนี้แล ดูก่อนจุนทะความไม่สะอาดทางวาจามี4อย่างอย่างไรเล่า ดูก่อนจุนทะบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติพูดเท็จคือเขาอยู่ในสภาในบริษัทในท่ามกลางญาติในท่ามกลางเสนาหรือในท่ามกลางราชสกุล ถูกผู้อื่นนำไปเป็นพยานซักถามว่ามาเถิดบุรุษผู้เจริญท่านรู้สิ่งใดจงพูดสิ่งนั้นดังนี้ บุคคลนั้นเมื่อไม่รู้กล่าวว่ารู้ หรือเมื่อรู้กล่าวว่าไม่รู้เมื่อไม่เห็นกล่าวว่าเห็นหรือเมื่อเห็นกล่าวว่าไม่เห็นดังนี้ เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งรู้เพราะเหตุแห่งตนเพราะเหตุแห่งผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรเล็กน้อยด้วยประการดังนี้หนึ่ง เป็นผู้พูดส่อเสียดคือฟังข้างนี้แล้วไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายคนหมู่นี้หรือฟังข้างโน้นแล้วมาบอกข้างนี้เพื่อทำลายคนหมู่โน้น ยุยงคนทั้งหลายผู้สามัคคีกันให้แตกกันหรือส่งเสริมชนทั้งหลายผู้แตกกันแล้ว ชอบความแยกกัน ยินดีความแยกกันเพลิดเพลินในความแยกกันกล่าวแต่คำที่ทำให้แยกกันหนึ่ง เป็นผู้พูดคำหยาบคือกล่าววาจาที่หยาบคายกล้าแข็งทำให้ผู้อื่นข้องใจเดือดร้อนแก่ผู้อื่น ใกล้ต่อความโกรธไม่เป็นไปเพื่อสมาธิหนึ่ง เป็นผู้พูดเพ้อเจ้อคือกล่าวให้ ไม่ถูกการ กล่าวไม่จริงกล่าวไม่อิงอรรถไม่อิงธรรมไม่อิงวินัยกล่าววาจาไม่มีหลักฐานไม่มีที่อ้าง ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ประกอบด้วยประโยชน์โดยการไม่ควรหนึ่งดูก่อนจุนทะความไม่สะอาดทางวาจามีสี่อย่างอย่างนี้แล ดูก่อนจุนทะความไม่สะอาดทางใจมีสามอย่างอย่างไรเล่า ดูก่อนจุนทะบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้อยากได้ของผู้อื่นคืออยากได้วัตถุเป็นอุปกรณ์แก่ทรัพย์เป็นเครื่องปลื้มใจแห่งผู้อื่นของบุคคลอื่น ไฉนหนอวัตถุอันเป็นอุปกรณ์แก่ทรัพย์เครื่องปลื้มใจแห่งผู้อื่นพึงเป็นของเราดังนี้หนึ่ง เป็นผู้มีจิตปองร้ายคือมีความดำริในใจอันชั่วร้ายว่าสัตว์เหล่านี้จงถูกฆ่าจงถูกทำลายจงขาดสูญจงพินาศ หรืออย่าได้เป็นแล้วดังนี้หนึ่ง เป็นผู้มีความเห็นผิดคือมีความเห็นวิปริตว่าทานที่บุคคลให้แล้วไม่มีผล การเช่นสวง การเซ่นสรวงไม่มีผลการบูชาไม่มีผลผลวิบากแห่งกรรมที่บุคคลทำดีทำชั่วนั้นไม่มี โลกนี้ไม่มีโลกหน้าก็ไม่มีมารดาไม่มีบิดาไม่มีสัตว์ผู้เป็น อุปาติกะไม่มีสมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปโดยชอบผู้ปฏิบัติชอบทำโลกนี้และโลกหน้าให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองแล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตาม ย่อมไม่มีในโลกดังนี้หนึ่ง ดูก่อนจุนทะความไม่สะอาดทางใจมีสามอย่างอย่างนี้แล ดูก่อนจุนทะ อกุศลกรรมบท10ประการนี้แลดูก่อนจุนทะบุคคลผู้ประกอบด้วยอกุศลกรรมบท10ประการนี้เมื่อลุกขึ้นจากที่นอนแต่เช้าตรู่ถึงแม้จับต้องแผ่นดินก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้ไม่จับต้องแผ่นดินก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้จับต้องโคมัยสดก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้ไม่จับต้องโคมัยสดก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้จับต้องหญ้าอันเขียวสดก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้ไม่จับต้องหญ้าอันเขียวสดก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้จะบำเรอไฟก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้จะบำเรอไฟก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้เป็นผู้ประนมอัญชลีนบนอบพระ อาทิตย์ ก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้จะเป็นผู้ไม่ประนมอัญชลีนอบน้อมพระอาทิตย์ ก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้จะลงน้ำ3 ครั้งทั้งเวลาเย็นเวลาเช้าก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้จะไม่ลงน้ำ3 ครั้งทั้งเวลาเย็นเวลาเช้าก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเองข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าอกุศลกรรมบท10 ประการนี้เป็นความไม่สะอาดด้วยเป็นตัวกระทำไม่สะอาดด้วยดูก่อนจุนทะ ก็เพราะเหตุแห่งการประกอบด้วยอกุศลกรรมบท10 ประการนี้ นรกจึงปรากฏกำเนิดดิรัจฉานจึงปรากฏ เปรตวิสัยจึงปรากฏหรือว่าทุคติอย่างใดอย่างหนึ่งแม้อื่นจึงมี ดูก่อนจุนทะความสะอาดทางกายมี3อย่างความสะอาดทางวาจามี4อย่างความสะอาดทางใจมี3อย่าง ดูก่อนจุนทะความสะอาดทางกายมี3อย่างอย่างไรเล่าดูก่อนจุนทะ บุคคลบางคนในโลกนี้ละการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ วางทันดะวางศาสตรามีความละอายมีความเอ็นดูมีความกรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวงอยู่1ละการลักทรัพย์เว้นขาดจากการลักทรัพย์ไม่ถือเอาวัตถุเป็นอุปกรณ์แก่ทรัพย์เครื่องปลื้มใจแห่งผู้อื่นของบุคคลอื่นซึ่งอยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่าที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยจิตเป็นขโมย1ละการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามไม่ถึงความประพฤติล่วงในสตรีที่มารดารักษาบิดารักษา พี่ชายน้องชายรักษาพี่สาวน้องสาวรักษาญาติรักษาธรรมรักษามีสามีมีอาชญาโดยรอบโดยที่สุดแม้สตรีที่บุรุษคล้องแล้วด้วยพวงมาลัย1ดูก่อนจุนทะความสะอาดทางกายมี3อย่างอย่างนี้แล ดูก่อนจุนทะความสะอาดทางวาจามี4อย่างอย่างไรเล่า ดูก่อนจุนทะบุคคลบางคนในโลกนี้ละการพูดเท็จเว้นขาดจากการพูดเท็จอยู่ในสภาในบริษัทในท่ามกลางญาติในท่ามกลางเสนาหรือในท่ามกลางราชสกุลถูกผู้อื่นนำไปเป็นพยานซักถามว่ามาเถิดบุรุษผู้เจริญท่านรู้สิ่งใดจงพูดสิ่งนั้นบุรุษนั้นเมื่อไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้หรือเมื่อรู้ก็บอกว่ารู้เมื่อไม่เห็นก็บอกว่าไม่เห็นหรือเมื่อเห็นก็บอกว่าเห็น ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งรู้เพราะเหตุแห่งตนเพราะเหตุแห่งผู้อื่นบ้างหรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรเล็กน้อย1 ละคำส่อเสียดเว้นขาดจากคำส่อเสียด ฟังข้างนี้แล้วไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายคนหมู่นี้หรือฟังจากข้างโน้นแล้วไปบอก ข้างนี้เพื่อทำลายคนหมู่โน้น สมานคนที่แตกร้าวกันแล้วบ้างส่งเสริมคนที่พร้อมเพรียงกันแล้วบ้าง ชอบคนผู้พร้อมเพรียงกันยินดีคนผู้พร้อมเพรียงกันเพลิดเพลินคนผู้พร้อมเพรียงกันกล่าววาจาที่ทำให้คนพร้อมเพรียงกันหนึ่ง ละคำหยาบเว้นขาดจากคำหยาบกล่าววาจาที่ไม่มีโทษเพราะหูชวนให้รักจับใจเป็นของชาวเมือง คนส่วนมากรักใคร่พอใจหนึ่ง ลบคำเพ้อเจ้อเว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อพูดถูกการ พูดแต่คำที่เป็นจริงพูดอิงอรรถพูดอิงธรรมพูดอิงวินัยพูดแต่คำมีหลักฐาน มีที่อ้างอิงมีที่กำหนดประกอบด้วยประโยชน์โดยการอันควรหนึ่งดูก่อนจุนทะความสะอาดทางวาจามีสี่อย่างอย่างนี้แล ดูก่อนจุนทะความสะอาดทางใจมีสามอย่างอย่างไรเล่า ดูก่อนจุนทะบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่อยากได้ของผู้อื่นคือไม่อยากได้วัตถุเป็นอุปกรณ์แก่ทรัพย์เครื่องปลื้มใจแห่งผู้อื่นของบุคคลอื่นว่าไฉนหนอวัตถุที่เป็นเครื่องอุปกรณ์แก่ทรัพย์เครื่องปลื้ม แห่งผู้อื่นของบุคคลอื่นพึงเป็นของเราดังนี้ หนึ่ง ไม่มีจิตปองร้ายคือไม่มีความดำริในใจอันชั่วร้ายว่าสัตว์เหล่านี้จงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความมุ่งร้ายกันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข ไม่มีทุกข์นะมีแต่สุขรักษาตนเถิดดังนี้หนึ่งมีความเห็นชอบคือมีความเห็นไม่วิปริตว่าทานที่บุคคลให้แล้วมีผลการเช่นสวงมีผล การบูชามีผลผลวิบากของกรรมที่บุคคลทำดีทำชั่วมีอยู่โลกนี้มีโลกหน้ามีมารดามีบิดามีสัตว์ผู้เป็นอุปาติกะมี สมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปชอบผู้ปฏิบัติชอบผู้ทำโลกนี้และโลกหน้าให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองแล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตามก็มีอยู่ดังนี้หนึ่ง ดูก่อนจุนทะความสะอาดทางใจมีสามอย่างนี้ อย่างนี้แล ดูก่อนจุนทะกุศลกรรมบท10ประการนี้แลดูก่อนจุนทะบุคคลผู้ประกอบด้วยอกุศลกรรมบท10ประการนี้ลุกขึ้นจากที่นอนแต่เช้าตรู่ นะ บุคคลที่ประกอบด้วยกุศลกรรมบท10ประการนี้ลุกขึ้นจากที่นอนแต่เช้าตรู่ถึงแม้จับต้องแผ่นดินก็เป็นผู้สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้ไม่จับต้องแผ่นดินก็เป็นผู้สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้จับต้องโคมัยสดก็เป็นผู้สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้ไม่จับต้องโคมัยสดก็เป็นผู้สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้จับต้องหญ้าอันเขียวสดก็เป็นผู้สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้ไม่จับต้องหญ้าเขียวสดก็เป็นผู้สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้บำเรอไฟก็เป็นผู้สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้ไม่บำเรอไฟก็เป็นผู้สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้ประนมอัญชลีนบนอบพระอาทิตย์ก็เป็นผู้สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้ไม่ประนมอัญชลีนบนอบพระอาทิตย์ก็เป็นผู้สะอาดอยู่นั่นเองถึงแม้ลงน้ำ3 ครั้งทั้งเวลาเย็นและเวลาเช้าก็เป็นผู้สะอาดอยู่นั่นเอง ถึงแม้ไม่ลงน้ำ3 ครั้งทั้งเวลาเย็นเวลาเช้าก็เป็นผู้สะอาดอยู่นั่นเองข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะว่ากุศลกรรมบถ10 ประการนี้เป็นความสะอาดด้วยเป็นตัวทำให้สะอาดด้วย ดูก่อนจุนทะก็เพราะเหตุแห่งการประกอบด้วยกุศลกรรมบถ10 ประการนี้เทวดาทั้งหลายย่อมปรากฏ มนุษย์ทั้งหลายย่อมปรากฏหรือว่าสุคติอย่างใดอย่างอื่น จึงมี เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนั้นแล้วนายจุนทะกมารบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจบสูตรที่10สุดท้ายนี้อาตมาภาพขออ้างเอานาถคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์จงดลบันดาลให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความโชคดีทุกคนทุกท่านเทอญ